ครับสวัสดีพี่น้องมาพอกับผมคือเรา สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับผมมาใส่ปลาไหลพี่น้องนี่ นี่ มันมันพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวต้นสาวเจน Channel นี่ครับผม เอา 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 ปลาวันนี้ดี ปลาวัน ใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ด สวัสดีครับพี่น้องร่วมยอดครับร่วมยอดนี่นะครับบริยามนี่ไปกูเลยเนี่ย <laughs> ได้หกตัว ได้หกตัวปลาไหลหาปลาดุกหนึ่งครับผม ถ่ายคลิปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อฝนตกแห้งครับผม ถ่ายคลิปบ่ได้นี่เลยเอามาถ่ายรวมยอดให้เบิ่งเลย
ใส่เบ็ดหน่อยนั่งเลย
เออใส่เบ็ดมาจากสามสิบลังเลยครับผมนี่
สามสิบไหนยี่สิบนี่แหละ
ยี่สิบบ่ ยี่สิบกว่าเนาะ นี่แหละครับ นี่ ไปเก็บมาเลยครับใส่แล้วก็ทิมไว้แล้วก็ไปเก็บ
นั่นเขาบอกแกโดดแล้วไอ้
แล้วก็กูมาเลยแล้วก็นี่ครับได้เท่านี้ครับพ่อผัดเผ็ดหมดแดง
ย่างนี่ก็ได้
นี่ครับผมนี่ซ้ำหมาคุ้นตัวหนึ่ง
ไม่ได้ค้ำหรอก
เด้อพี่น้องเด้อนี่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 
เดี๋ยวบอกเขาเรื่องแล้ว
มัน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 